อย่าเกรงใจฉันเลยนะฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเนี่ยจะตอบแทนพี่แก้วยังไงดีนะจ๊ะพี่แก้วไปเถอะนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปด้วย เดี๋ยวพี่ไปด้วย
จริงเหรอจ๊ะ
เฮ้ยไปด้วยกันไปด้วยกันเออ
ขอบคุณมากเลยจ้า
เดี๋ยวผมไปด้วย
ไปด้วยกันทั้งสามคนเลยเหรอ
เออ
แสดงว่าพี่ทั้งสามคนตกลงแล้วใช่ไหมจ๊ะเย้ดีใจจังเลย
เย้เย้ เย้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยนะ อะไรอ่ะ อะไร
ไม่กล้าตีเขาดูดิ เนี่ย
และน้องเขาก็มาลงกับกูใช่ หายมึงเอาสีไปป้ายมือเขา เหี้ยตาดิ
อุ้ยอะไรกันเนี่ย
มึงยังไง มึงมาจับมือ
แล้วไปจับมือเขาได้ยังไง
มึงมือจับมือก่อนเลย
ยังไม่ได้จับเลยเขามาจับมือกูเอง
มันไม่ใช่ไงก็
เฮ้ยมึงก็ชอบเหรอ
กูก็ชอบไง
มึงก็ชอบกูก็ชอบเหรอ
อืม
อย่าบอกนะไม่ชอบอ่ะ
เฮ้ยกูไม่ไม่เท่าไหร่ เออ
ไม่ถ้าบอกว่าชอบอ่ะไม่เชื่อหรอก
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงชอบมึงเอาสีไปป้ายมือเขาเขาคงไม่ชอบมึงแล้วล่ะ
มันเหมือนเป็นตาประทับ
อ๋อ
เฮ้ย
อะ
มึงชอบมึงแข่งกันสิ
เอาเอาเอามึงเอาดิให้กูไง
เออเออเออ
กูชอบน้องเขากูชอบน้องเขาไง
จะมาแข่งอะไร ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขามีใจให้ใคร
เขามีใจกูไม่เห็นไงชวนกูไปบ้านน่ะ
ก็เขาก็ชวนทั้งสามคนแทนคำขอบคุณไงแต่เรายังไม่ได้
เอ้ยเขาชอบกู
ตกลงเลยว่าเราจะไปหรือเปล่า
ไปดิอยู่ทำไมเราไป
มึงดูเขาชอบมึงแน่
มึงรู้ได้ไง
มึงดูเลยเขายืนตรงนั้นใช่ไหม
อืม
แต่ว่าหัวนิ้วโป้งตีนเนี่ยก็ชี้มาทางมึง
จริงปะเนี่ย
เออ
สุดยอดเลยเพื่อน
เข้าข้างตัวเอง แล้วยังไงจะแข่งอะไรกัน
แข่ง
เอา
เกี่ยวกูวะ
จะแข่งอะ ไปแข่งกันสองคนเลยกูไม่เล่นด้วยหรอก
ไม่เกี่ยว
พระเอกไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครว่ะเพื่อน ทำไม
แข่งกันเดี๋ยวกูเข้าไปจีบก่อน
อ่ะ
เข้าไปจีบก่อน เออ เอ้ยเอางี้ ไอ้กล้วยไอ้ นี่ นี่ดิ เดี๋ยวกูจีบก่อน
อ่ะ
ช่วยกูหน่อย
อะไรวะ
กูรักน้องเขา
นี่ไม่ไม่พูด มึงไม่ต้องพูดเลยเดี๋ยวกูเอง
กูรักน้องเขาไอ้เพื่อน
กูก็รักน้องเขาดิมามา
ฮะ
จับมือจับมือ
ไม่เอาแล้วกูไม่ชอบจับมือใคร รักน้องเขา
เอางี้เดี๋ยวบอก
รักน้องเขาเหรอ
บอกเจ้าภาพก่อน
อืม
ตั้งแต่คืนพรุ่งนี้ไปเลยถึงสิ้นปี
อืม
อืม
ห้ามขอเรื่องดำดง
ทำไม
สีหมดแล้ว
ไปหมดได้ไงมาอยู่ที่หน้ากูเนี่ย
เอาเร็วๆเขายืนรออยู่
เอาละจีบเลย
เดี๋ยวกูเอาเพลงให้
เพลงอะไรวะ
ฮะ
เพลงอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะ
เพลง
ได้ค่ะ
กูร้องเพลงไม่เป็น
มึงร้องเพลงไม่เป็นเอามึงบอกกูสิ
ไม่เป็น เอาไงอ่ะ
กูมีซิงเกิลนะ
จริงป่ะ
น้ำตาตลกเจอกันแน่อีกห้าสิบปีข้างหน้า
ตาตลก
ชื่อเพลงอะไรนะ
น้ำตาตลก
สรุปจะเศร้าหรือจะขำ
พูดไปเถอะอยากฟังไงจ้า
ขอบคุณอาจารย์นะคะ
ไม่คิดว่าไม่คิดว่ากูจะพูดต ลกตลกบ้าง จริงจัง
ให้เพลงอะไรก็ได้สอนกูร้องเพลงไม่เป็น
มึงร้องเพลงไม่เป็น
อืม
มึงร้องเพลงหวานหวานหวานจูบเลย
หวานหวาน
เออหันไป
เดี๋ยวกูทำลิปซิงค์แล้วกัน
เออ
เพลงหวานหวานนะ
ตาหวานหวานนี่ทำตาจุ๊บ
เออ
โอ้ตาสีเขียวแล้วมันหวานเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
เฮ้ยสีเขียวเนี่ยเป็นเขียวเหนียวซับ
อ๋อ
หวานหวานมึงจับมือเขา ขออนุญาตนะครับ
แบมือคะ แบมือสิคะ
แล้วมึงร้องลิปซิงค์นะลิปซิงค์ตามกูนะ เดี๋ยวกูร้องหนึ่ง
อ่า
จูบที่หวานน้อยไปหน่อย
เสียงเพราะจังเลยค่ะ
เจ้าไม่คอยพี่ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้ไอ้เพลงที่มึงร้องเนี่ยมันเป็นเพลงเศร้า
อ๋อมันเป็นเพลงเศร้า
เพลงเศร้า
แล้วมึงไม่บอก มึงทำอะไร มึงทำอะไร
หาไม่ลอย
นะ
ไปปิดนี่ไง
อ๋อมึงปิดนะ
ใช่
ระวังเลอะมือนะ
เออ
มันเป็นเพลงเศร้า
เพลงเศร้า
เพลงเศร้าเพลงเศร้า
ถ้างั้นเราหายไป เอาเพลงแบบว่าไม่เศร้าคึกคืน
อ่ะคือคืน
ฟังแล้วเจริญหูเจริญตา
ยังไง
ฟังแล้วเต้น มึงต้องทำปากเยอะๆนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
ชอบเขาก็ตั้งใจจีบเขาสิ
เห็นร่างการดา น้ำตาฉันหล่น
เพราะค่ะ
แววตาคอยค่ามืดมนน้ำตาฉันหล่น
ไอ้เหี้ยตายตัวเอง มึงบ้าปะเนี่ย
อะไรนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ค่ะ
มึงกับกูไปซ้อมกันไหม
ไม่ต้องซ้อมแล้วแค่นี้หน้าตาเราก็สะบักสะบอมแล้ว
มันไม่ได้มึงบ้ามึงมาร้องจีบเขามึงร้องเห็นร่างการดา
ปอยรับรางวัล
ไม่ได้มีใครตาย
ไม่มีใครตาย
มันไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
แล้วยังไงเรา
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึงเดี๋ยวไปซ้อมกัน
นี่อุตส่าห์ให้จีบก่อนเลยนะเนี่ย
มันไม่ได้เดี๋ยวมันร้องเพลงมั่วเลยก็ไม่รู้
แต่ไปซ้อมที่บ้านเขา
เออ
แล้วไปจีบที่บ้านเขาเลย
เดี๋ยวก่อน
เออ
เออ
ไม่ใช่เราเพิ่งมาเจอเขาจะไปจีบเขาได้ยังไง
กูชอบเขาอ่ะ
เขาชวนเราไปที่บ้านนะเพราะว่าเขาจะตอบแทนที่เรามาช่วยเขาเอาไว้
อ๋อ
เออจะไปตรงไปจีบไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้มีใจให้เราก็ได้
อืม
เอาดีๆนะ
ไปเอองั้นรีบไปเลยเดี๋ยวอยู่คุยเอง
เอาดีๆ
อะไรอ่ะ ฮะ ทำไม
ทำไมหน้าเองเศร้าหมองจังวะเพื่อน
ไม่เศร้า เออไม่เศร้าไม่เศร้า
เออ
สบายดี
เก็บก่อนเดี๋ยวลามมาบ้านกูได้ จะได้ไม่ต้องเล่นกัน
เอาเป็นว่า
เฮ้ยแขนแขนยังเป็นอะไรวะ
ไม่เป็นไร แข็งแรงดี
โอเค
มานี่ก่อน
เออ
รับปากตกลงว่าพี่ทั้งสามคน พี่
จะจะเคยแกล้งนายเหรอเพื่อน
หึ
เพื่อนฟุก
ไม่เคยหรอกแต่รู้ว่าหาจังหวะแกล้งอยู่
ไม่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 เลยเล่นกับเบลพอแล้วแค่นั้นพอแล้ว
เออ
อืม
พระเอกไม่จำเป็นต้องเล่นตลก
ตกลงว่า พี่ทั้งสามคน จะไป กินข้าวแล้วก็
ไปไปไป
ไปพักที่บ้านของน้องซ่อนผินนะครับ
อ่า
จริงนะจ๊ะพี่
จริง
ดีจังเลยจ้า
แล้วถ้าพี่ไปบ้านแฟนน้องซ่อนกลิ่นจะไม่ว่าพี่เหรอ